สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในแมปอะไรก็ไม่รู้มันเป็นการล่อนเล่นรอน้องผมก่อนนะครับ นี่น้องให้ผู้ชมทางบ้านรู้จักน้องผมก่อนนะครับ เอา สวัสดีครับ
ชื่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ไอ้น้องผมก็จะเล่นๆหน่อยครับ เอาตอนนี้เราก็ไปกันเลย ไปเร็ว มาเร็ว ไป เอาน้องผมหาย อุ้ยเบคอนกันหมดเลยผมจะจำได้ไหมเนี่ย เอื้อ น้องผมไม่รู้ตัวไหนนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะมันไม่มีชื่อขึ้น
ง่ายๆป่ะ
เร็วมาเร็วมาเร็ว โอ้ย นี่ครับน้องผมกำลังเดินตามมาอยู่ มีตัวน้องผมกำลังอยู่ข้างๆของผม แล้วผมก็ล่อนไปแล้วจะรอน้องดีไหมเอ้าน้องผมมาแล้วผมกำลังจะรออยู่พอดีเลย
อ้าวตา
เอาน้องผมตก <laughs> นั่นน้องผม น้องผมกำลังขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะรอน้องผมก่อน โอ้ยล่อนมาแล้วไปแล้วครับ โอ้ยโอ้ยโดดพักเดียวแล้ว โดดไม่หยุดเลย เขาขึ้นมาแล้วแล้วเขาจะล่อนอีกไหมครับ เขามาอีกแล้วล่อนอีกแล้วครับผมมาแล้ว อืมชนนางเพลง เอาเอามาแบบไม่กลัวตาย เอา ตายจริงรอบนี้ <laughs> งั้นพี่ขอไปก่อนละกัน อวด
ตายจริง
พี่ขอไปก่อนละกัน <laughs> ไอเราจะไม่ออบบี้นะครับ เราจะเร่งรีบ เฮ้ยเฮ้ยเลินโอ้ยไม่นะโอ้โอ้โอเค อยู่ด่านนี้ดีนะยังไม่อยู่ด่านนี้ <laughs> เลี้ยวเลยนะครับอืมอืมน้องผมไม่รู้ถึงไหนแล้ว โอเคน้อง น้องผมไม่ตก น้องผมยังกระโดดมาเรื่อยๆแล้วจะชนอีกไหม โอเคล่อนมาได้สวย น้องผมอยู่นั่นนะครับกำลังจะมาแล้วนะ เอาขึ้นมาแล้วครับ โอเคไปพร้อมๆกันเราขึ้นบันไดนี่น้องๆเอาล่อนช้าอู้ไม่นะโอ้ย อุ้ยน้องผมไปได้ไงเนี่ย น้องผมไปได้ยังไงก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆผมช้า เฮ้ยน้องผมตก <laughs> น้องผมตกไหนน้องผมอะ ได้เริ่มใหม่ อันนี้ผมก็จะไม่รอแล้วนะครับ เพราะผมจะไปเลย โอเครอบนี้ไม่ช้า รอบนี้มาได้สวย เอาเอา เอาเอาเอา โอ้ยตกมาแรกเลย เกมเอ้ย แล้วคนนั้นก็ทำอะไรอ่ะ ลองทำตามมั่ง เอาผมล่อนไปแล้วโอ้ยล่อนชนหัวหัวดังเพลง โอ้ย โอ้น้องผมจะล่อนมาได้ไหมโอ้ยล่อนได้ว่ะ เอาตกล่อง เอาติดติดติด <laughs> เอาไปแล้วครับ เออ เออจ้า เออจ้าเออจ้าเออจ้า ดูกันว่าผมกับน้องใครจะชนะนะครับ น้องผมไม่รู้ไปไหนแล้วผมไม่เห็นเลย เคง เออจ้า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  ผมก็ทำไปคลิปหนึ่งแล้วนะครับแต่คลิปนั้นมัน เอ่อ ไอ้นั้นเกินไปครับเอ่อมันอะไรแล้วเอ่อมันลงไม่ได้ครับมันมัน มันขึ้นอะไรก็ไม่รู้ ผมก็เลยเอาคลิปนั้นออกคลิปนั้นเดี๋ยวผมจะเอาไว้ทีหลังลงครับ นี่ผมขอตัดไปที่ผมอยู่ข้างๆน้องผมเลยนะครับ เอื้อผมก็ตกไปหลายรอบแล้วนะครับนี่ผมกำลังนี่ไงน้องผมน้องผมกระโดดนะครับ โอเคน้องผมก็ทีนี้ผมก็ไปเลย ไม่รอน้องแล้ว โอเคมาได้สวย รอน้องก่อนโอเคน้องมาแล้วอุตส่าห์ อืมอุตส่าห์ อุตส่าห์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  น้องผมก็ยังตามมาอยู่นี่ไง ผมว่าจะ เติมลงไปให้แต่ ตอนนี้ค่อยเพราะน้องกำลังจะแต่งตัวเหมือนผมไม่ได้ เอาเอาอย่ามัน อุ้ยอุ้ยตกโอ้ยนานแล้ว ภารกิจนี้กำลังจะไม่สำเร็จ
ก็มารออยู่
น้องผมรออยู่นะ อืมที่จริงผมเคยขึ้นมาถึงสูงสุดแล้วผมมาทดสอบมาเล่นลองเล่นแล้วแล้วก็มาถ่าย
เน้นไปกัน
ตอนเล่นจริงแบบ ทำไมมันมันไม่ตก พอมาถ่ายมันตก ตกแบบ โง่ๆเลย น้องผมตาย เออสาตอนทีนี้ผมก็นำ มาดูกันว่าถ้าผมไปถึงถึงก่อน ผมจะ อะไรสักอย่าง ก็จบคลิปเลย เราต้องระวังนะ โอเค อืมไม่เอาดีกว่า อุ้ยไอ้นี้ต้องระวัง เดี๋ยวหล่น
ตกอีกแล้วสัตว์
โอ้ยฟาดิวอย่าพูดคำหยาบ นี่แล้วก็มานี้แล้วแล้วก็กระโดดไป พุทธะอืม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  อืม
พี่กา
อืมอะไร
พูดกับใคร
ทำคลิป ทำคลิปอยู่แล้ว พุทธะอืม โอ้ยผมเกือบ เกือบแต่ผม ผ่านมาได้ เอ้ยไปชู เบรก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 โอเคเบรก
รอหน่อยหน่อยหน่อย
อือ
รอหน่อยหน่อยหน่อย
อือสะโอเคมาได้สวย
รอหน่อย
ไม่รอแล้ว กำลังจะถึงจุดเส้นสุดแล้ว อุ้ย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  ออบบี้ง่ายๆใครๆก็ผ่าน
ง่ายจริง
เอา ไม่ง่ายไม่ง่ายอย่างที่ผมคิด ไม่ง่ายอย่างที่ผมคิด ไม่ง่ายอย่างที่ผมคิด ไม่ง่ายเลยแล้วผมมาอยู่ตรงนี้ ไม่ แล้วน้องผมอยู่ตรงไหนแล้ว มันอยู่ที่ขึ้นบันได โอ้ my god
นี่พี่กาว
พี่ถึงไม่เลย โอ้ยน้องอีกคนนึงเข้ามา แต่คนนั้นเขาไม่ได้อยู่กับผม เขาอยู่บ้านเขา
ไม่อยากให้ลูกเล่นเลยนะ
เออ เออน้องผมน้องผมคุก เริ่มคุกค่ำ อุตส่าห์
ไม่รู้นี่ตุเลชิบะ
โอ้โหใจเย็นใจเย็น แล้วแล้วผมก็เกือบจะถึงจุดเดิมแล้วแต่ มันไม่ถึงหรอก
ไม่รู้ ลอยลอยลอยว้าววัดทิมเลย
อย่าพูดคำหยาบ
วัดทิมเลย
อุ้ยทำไมโดดไม่ติดอ่ะ
นะ
รู้จักตอน
โอ้ยบุกง
ตอนนี้มาเลยมามากกว่าน้องแล้ว คือถึง รู้จักด่านง่ายๆเออ
ไอ้บัวนุ่
น้องผมกับผมก็จะผ่านมันจะนานหน่อยนะครับคลิปนี้ ไอ้ตรงนี้นี่แหละอันตราย โอเคผ่านได้ อุ้ยเกือบเลือน เออ โอ้ โอ้ยโอ้ยไม่น่าเล่นเลย ทุกคน แล้วผมเป็นผู้ประสบภัย เอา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 ไม่จบง่าย ถ้าถ้าไม่จบจะมีบัตรสองนะครับบอกไว้ก่อนนะครับ ไม่จบง่ายแน่แน่ไม่จบง่ายแน่แน่ครับ เอาไม่จบจริงๆครับไม่จบไม่จบ เอ่อ ขอ จบเพียงแค่เท่านี้ก่อนนะครับเพราะ เดี๋ยวรอน้องลงมาก่อนนะครับ รอน้องก่อน แล้วน้อง น้องลงมายังอ่ะ ก็ มานี่เร็วมานี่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 อยู่ด้านหลัง ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ฮัลโหล
ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเพราะภารกิจไม่สำเร็จแต่ถ้ามี part สองนี่ผมจะมาทำ ภารกิจสำเร็จให้ดูพรุ่งนี้ลงนะครับ หกโมงเย็น
แป๊บนึงกันอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวผมจะ มาต่อ part สอง part สองก็จะสำเร็จครับ สวัสดีครับจบกันเพียงเท่านี้ บ๊ายบายเอาน้องผมจะพูด
ไม่พูด
อ้าว แค่นี้แหละครับ